Milli โดนด่าแรงจุดๆๆไม่รู้เวลาหลังกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กลางเวทีระดับโลก มิลลิดนุภาโดนด่าแรง ดอแอกอไม่รู้เวลาหลังกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์กลางเวทีระดับโลกด้านแฟนคลับไม่ขอทนออกโรงฟาดแทนเรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงแร็ปเปอร์สาวมากความสามารถอย่างมิลลิดนุภานักร้องสาวชาวไทยที่ได้ขึ้นโชว์เทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella ปี สองพันยี่สิบสอง บนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกของเธอและก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะเพราะมิลลิระเบิดความมันแบบสุดเหวี่ยงแถมโชว์ของเธอยังสามารถสร้างเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะสาวมิลลิได้ร้องแรปถึงเมืองไทยทั้งเสาไฟกินรีต้นละแสนนะสิรถไฟไทยสมัยรห้าใช้มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบปีและกูไม่ได้ขี่ช้างแต่ที่ว้าวมากกว่านั้นก็คือการชวนคนต่างชาติมากินข้าวเหนียวมะม่วงแถมโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้ดูบนเวทีท่ามกลางสายตาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่วายกลับโดนดราม่าค่ะเมื่อมีชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์ด่าเธอว่าแดกไม่รู้เวลาไม่มีมารยาทข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชื่อมานานจะเสียชื่อก็ตอนนี้แหละซึ่งงานนี้แฟนคลับของมิลลิก็ไม่ขอทนออกโรงตอบฟาดกลับแทนกันเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะและหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ